ผู้เสียชีวิตวันนี้ณสามสิบพฤษภาคมวันเสาร์สิ้นเดือนเนี่ยนะเสียชีวิตสิบเก้ารายครับ ต่ำกว่ายี่สิบคนนั่นก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเนี่ยน้องไบร์ท
ก็สิบเก้าได้โอ้โห
ใช่
แต่ไอ้ลบมากก็คือผู้ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้าคนครับ
งงมาก
โอ้สูงมากนะคะ
แบ่งเป็น
ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่อยู่ในโลกภายนอกเนี่ย สามพันห้าร้อยสามสิบสอง คนค่ะ
คน
โอ้โห
ข้างนอกใน สามพันห้าร้อย นะคะจากเรือนจำเนี่ย
สามพันห้า
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ
หายป่วยกลับบ้านเป็นตัวเลขที่พอจะชโลมใจเนี่ยน้องไบร์ท
สามพันหนึ่งร้อยหนึ่ง
เออ
ราย
นี่เป็นตัวเลขล่าสุดของวันนี้นะครับทุกผู้ชมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้แรกสุดของวันนี
จุดสนใจก็คือตัวเลขของผู้ติดเชื้อ
้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง
สองวันก่อนหน้าคือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเกินกว่าสี่พัน
อืม
แล้วพอวันจันทร์
เกิน ห้าพัน เนี่ยค่ะ
นี่เป็นตัวเลขล่าสุดที่มีเข้ามานะฮะ
คือห้าพัน
ใครส่งอะไรเข้ามา ขณะนี้ นี่แจ้งท่านผู้ชมนะฮะ
แจ้งผู้ชม
น้องจินสมฤทัยทรัพย์สมบูรณ์ทีมข่าวของผมเนี่ยแจ้งเข้ามานะครับว่าโรงงาน ซี พี เอฟ ที่สระบุรีขณะนี้ ได้กระจายไปที่ลพบุรีด้วยแล้วนะฮะสิบกว่าคนนี่คาดการไม่ผิดเห็นไหมน้องใบ
ก่อนหน้านี้เพชรบูรณ์ใช่ไหมคะ
เฉพาะเมื่อวานลพบุรีเพิ่มสิบสามคนเป็นคนงานจากโรงโรงงาน ซี พี เอฟ ที่สระบุรีแก่งคอยสิบสองคน
โอ้
ลักษณะไปทำงานขึ้นรถโรงงานทั้งรถบัสรถตู้ คนขับรถ นี่
อืม
แปลว่าคนกลุ่มนี้ซึ่งติดเชื้อที่พบที่ลพบุรีสิบสองคนจากแก่งคอย ซี พี เอฟ เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
มันมีโอกาสที่จะไปสู่โลกภายนอกผ่าน คนอื่นๆเพราะไปลพบุรีนี่
ใช่ ค่ะ
เขาแจ้งข้อมูลเข้ามาล่าสุดเนี่ยน้องไบร์ท้
ฮัลโหลบรีโอ เบียร์แน่เลย
ผมก็แจ้งให้ทราบณขณะนี้ด่วนจีกันทีเดียว แล้วก็ต่อไปกทมสักหน่อยกทมเนี่ยนะ
อีกทม
บอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าห้วยขวางที่เราโปรยไปตอนต้น
ตลาด
เมื่อวานนี้ตลาดห้วยขวางนึกว่าจบแล้วไม่จบ
ไม่จบค่ะพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม เจ็ดสิบแปด รายนะคะ ดังนั้นทำให้ยอดสะสมของตลาดห้วยขวางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองรายค่ะ
โอ
ท่านผู้ชมครับ
้
ท่านจำตลาดบางกะปิได้ไหมฮะ
ตลาดบักปีเหรอ
คลัสเตอร์ตลาดบางกะปิซึ่งลุกลามไปในชุมชนโดยรอบแล้วก็เคหะแฟลตเคหะคลองจันทร์
ใช่
จำได้ใช่ไหม
จำได
คือพื้น้ที่ข่าวบางท่านอาจจะเห็นว่าโอ้โหตัวเลขที่โน่นที่นี่มันผุด
อยู่
แต่ถ้าเรามองข้ามมันก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน ล่าสุดรู้ไหมว่าเท่าไหร่ แปดร้อยเก้าสิบหกคนครับ
โอ้ แบบเก้าหกคน
ข้อมูลจากท่านสสอดีตอดีตผู้สมัครสสกทมบางกะปิพรรคเพื่อไทยคุณตรีรัตน์สิริจันทโรภาส บอกนะครับว่าสบคนี่แหละแถลงเองว่าคลัสเตอร์ตลาดบางกะปิคลัสเตอร์นี้เนี่ยพื้นที่บางกะปิ
มีคนติดเชื้อ แปดร้อยเก้าสิบหก รายนะคะ
เสกไปแล้วก็
มีเสียชีวิตด้วย
เลย
สิบสอง รายค่ะ
สิบสองลาโห
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สสพรรคเพื่อไทยในเขตนี้เรียกร้องก็คือบางกะปิเป็นคลัสเตอร์ใหญ่
ผู้ติดเชื้อมากขึ้นทุกวัน ขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องขอวัคซีนค่ะ
อยู่จะทุก
อนุมัติวัคซีน
สนาม
วัคซีนสนามเพราะว่าจะฉีดกันในพื้นที่ใช่ไหมคะ
เขาเรียกวัคซีนสนาม
ค่ะ
นี่
ค่ะ
ขอวัคซีนสนาม
ให้มาฉีดในพื้นที่บางกะปิอย่างเร่งด่วนค่ะ
นี่เห็นไหมฮะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆจริงๆยังมีพื้นที่พื้นมาเกือบจะเป็นคลัสเตอร์เป็นพื้นที่
สิบังกินทึ่งเลยโอ้ดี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  ดีขายดีมากเลยดีขายดี
คลัสเตอร์ในกทมเมื่อวานนี้ข่าวดีก็คือไม่มีคลัสเตอร์ใหม่เพิ่ม
ค่ะ
แต่ข่าวร้ายก็คือไอ้คลัสเตอร์เดิมนี่แหละที่มันยังต้องเฝ้าระวังคือมันยังเอาไม่อยู่ใช่ไหมน้องใบ
ใช่ค่ะ
นี่คือในส่วนของกทมที่ผมก็แจ้งให้ทราบคงไม่มีเวลาที่จะลงรายละเอียด
จิกกดกทม ฝากกดไลค์กดแชร์
บอกแต่ว่ากทมตอนนี้เนี่ย
กด subscribe และกดกระดิ่งด้วย
จากเดิมจุดศูนย์กลางก็อยู่ที่ชุมชน ชุมชนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นกลุ่มก้อนที่ได้รับผลกระทบจากสองคลัสเตอร์หลักคืออะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
แคมป์
แคมป์คนงาน
ค่ะ
กับตลาด
ตลาด
แค่คนนาตลาด
แล้วสุดท้าย มันเข้าชุมชน หนึ่งมิถุนายนทางสปคประกาศนะครับว่าจะดำเนินการตรวจเข้มแคมป์คนงานในกทมอย่างน้อยเบื้องต้นเนี่ยสามสิบแห่ง เปิดปฏิบัติการตรวจเข้มหนึ่งถึงสิบมิถุนายน มาตรการต้องเป็นมาตรการ
ค่ะ
ถ้าใครทำไม่ได้จะมีบทลงโทษ ถามว่าบทลงโทษคืออะไรน้องไบร์ท
อืม
มันก็ยังไม่ชัดเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้บอกมา
เอออันนี้ต้องรอดูว่าบทลงโทษคืออะไรเราติดตามเนี่ยเราอยากจะได้เรื่องคำตอบว่าบทลงโทษคืออะไร โดยจะมีการเรียกหนึ่งร้อยสามสิบสี่บริษัทมาขอความร่วมมือให้ดูแลสภาพแวดล้อมในแคมป์คนงานให้ปลอดภัยและที่สำคัญ
กำชับการงดเคลื่อนย้ายคนงานข้ามเขตค่ะ
นักคำขีด
คือถ้าจะเคลื่อนย้ายต้องขออนุญาตนะคะ
อืม
ก็ยาย่าก่อน
ขณะเดียวกันตลาด
คุณนั่นเลยอ่ะคุณนั่นเองของฉันนี่
ก็จะเร่งรัดการตรวจเชิงรุกซึ่งตั้งเป้าหมายจะตรวจเชิงรุกในตลาดเนี่ยสามสิบสี่แห่งจะทำให้ได้เชิงรุกเท่าไหร่สามหมื่น
สามร้อยคน
นี่ฮะ
สามหมื่นสามร้อยคนค่ะ
และขอให้ผู้นำชุมชนและผู้จัดการตลาด
ช่วยกันประเมินตลาดของตัวเองด้วยว่าทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขหรือไม่
นี่ฮะ ขณะที่โควิดเรือนจำตัวเลขมันสูงขึ้นต่อเนื่องมาหลายวันเนี่ยน้องไบร์ท
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ตัวเลขของสบค.